สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงครับสำหรับในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส4นะกลุ่มผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3มาแล้วนะครับล่าสุดนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับมีปรากฏในส่วนของแบนเนอร์นะครับหรือเรียกว่าเมนูหรือนะครับในส่วนของปุ่มนะครับของโครงการสิทธิ์คนละครึ่งนะซึ่งปรากฏเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันสำหรับในส่วนของการที่ท่านเนี่ยนะครับผมดำเนินการล่าสุดถึงนะครับผมตามที่คลิปนี้แบ่งปันหรือยังนะครับเรามาเช็คกันนิดนึงครับเราก็เข้าไปครับในส่วนของไอคอนแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรานะที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับผมก็ใส่รหัสผ่าน6หลักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมาสู่หน้าหลักก็เป็นหน้า G-Wallet นะใช้สิทธิ์ตามมาตรการการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อคนไทยนะครับผมก็เป็นหน้าหลักสีฟ้าๆตรงนี้นะครับเราก็กดนะครับคำว่าหน้าหลักตรงนี้เข้าไปนะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับผมก็จะมาปรากฏนะครับในเรื่องของบัญชี G-Wallet นะครับซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน3แบนเนอร์หนึ่งในนั้นครับเขาเรียกว่าแบนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งนะครับสิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% เมื่อใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับรวมไปถึงแบนเนอร์ที่มีสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับผมนะหรือแบนเนอร์นะครับอีกตัวหนึ่งทัวร์เที่ยวไทยนะครับผมก็จะมีปรากฏ3แบนเนอร์นี้นะครับทีนี้สำหรับสิ่งที่หลายท่านดำเนินการต่อนะครับให้ท่านกดนะตรงปุ่มสิทธิ์คนละครึ่งนะโครงการตรงนี้นะครับหรือคำว่าใช้สิทธิ์เมื่อท่านกดไปนะครับผมก็จะมาปรากฏในส่วนของนะครับผม pop-up ตัวหนึ่งขึ้นมาเขียนว่าโครงการคนละครึ่งวันที่1กุมภาพันธ์2565นะครับนะท่านก็กดตกลงไปอันนี้คือณล่าสุดเป็นแบบนี้นะเดี๋ยววันที่1เนี่ยนะครับจะมีลักษณะวิธีการเข้าไปมากกว่านี้หรือไม่นะครับหรือสามารถที่จะเปิดในช่วงของ6โมงเช้าแล้วก็มีเงินเนี่ยนะครับผมนะโอนเข้าจากภาครัฐ 1,200 บาทให้เลยนะครับท่านก็ไปเติมเงินแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าล่าสุดในเรื่องของนะครับเมนูนะสิทธิ์คนละครึ่งหรือแบนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งปรากฏที่อยู่บัญชี G-Wallet ของเรานะครับในส่วนของแอปพลิเคชันสำหรับกลุ่มเก่าที่ใช้งานเฟส3มาเรียบร้อยนะครับผมภาพประมาณแบบนี้นะครับใครที่ดำเนินการถึงแบบนี้แล้วนะครับผมก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับว่าในวันที่1กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี้ยนะครับผมนะจะมีในเรื่องของการที่ได้ใช้เลยหรือจะต้องมีการนะครับผมเข้าไปอ่านข้อตกลงเงื่อนไขอะไรหรือไม่นะครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันอันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะกลุ่มคนเก่าที่ท่านได้ใช้สิทธิ์โครงการเครื่องเฟส3มาแล้วภาพประมาณแบบนี้ครับส่วนท่านไหนที่นะครับผมยังไม่ได้อัปเดตก็อย่าลืมนะอัปเดตเวอร์ชันนะครับผมของแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันซะนะครับผมแล้วก็ดำเนินการตามที่เราแบ่งปันให้เป็นล่าสุดประมาณแบบนี้ไว้นะครับลุ้นกันต่อในวันที่1กุมภาพันธ์นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ใช้ได้เลยหรือไม่นะครับหรือต้องทำอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ